เยี่ยมแอนิเมชั่นพูดใจเสนอ so park e t a t i c off อะไรวะกิ้าหัตทากิมมหัตถาเออถูกแล้ว วัดแต่เอาสีขาวแล้วไม่ค่อยนี้ปปะเอาเนี้ยถ้าว่าเล่นเหมือนพี่เอมันก็จะเหมือนกันไปเราต้องอย่านี่นารุโตชัดๆอุ้ย นี่เด็กกวนไม่เอาเราเป็นเด็กผ้าล้าไปกันนัดเต็บไอบ้ไก่โซบะเกมเมื่ไงเนี่ย Everything. we did it honey we're really moved in it's a new beginning for us things are finally going to be good mm -hmm. New room. I know it's a big change for all of us, but son, do you remember why we moved to this quiet little mountain town? He doesn't remember. He doesn't remember at all. That's good, that's good he doesn't remember. Uh, sweetie, we want you to have lots of fun here go out and make some friends. Right, get outside and play, son. Like, like normal kids. We've got some money for you on the kitchen counter, sweetie. Just eat that before it gets dark. Yeah, we love you too. i cool, i พ่อบอกให้ออกจากอ๋อเพื่อใหม่อุ๊ยอะไรน,นี่นีอะตัวเีขสนะี่สิบอามแล้วโอเคกดสเปกว่าเพื่อกดเปิดโอเคไม่ต่อทำอไม ต้องสัดรวจทุกคนแล้วพอเราปเป็นลิกเรียบร้อยเก็บเพิ่มมาใหม่นะครับมีของให้เก็บด้วยใจดีดีแลนะ้วว่าไงรก้จังไงวะทำได้เราต้องมาอาบน้ำแม่บอกสบายใจแล้วไปกัน ไอวีว่าเจ็ดตัวแล้วไปเอออาบอยู่ไงเนี่ยอาบไม่มีเสื้อมาเดียป๊าป้าขอให้รีบไปหาเพืเอ่อน แม่ทำอะไรอยู่อะอนี่หรอแม่ไสวีตี้อ่ะอืมสองเหนนเรียญเนี่ยเล่นได้สองชั่วโมองอืมอ๋อกดตัวไอ้เมันก็จะมีอ๋อโอเคครับแบบนิงน่ารักไม่ได้หลับไม่ได้นอนบายพ่อเดี๋จอกันมานีอะไรนะ เฮ้ยจะไปโดของพออไรเฉยเลยอะเมื่อกี้ขอโทรับมีการไปล้่ยนแนิดหน่อยขอกดเจเพื่อดูประกินครับอ่ะอตะกี้กงดิไม่ยาซียอืมอ,อยาทำพุชชนะ เอ๊ะทำอะไรนะคิดโกงจังฟองแม่เราบัตเตอร์ตตอรน้องเนยของเราหน้เองนะ <ว com> อะไรวะเนี่ยอ่าอะไรวะทำไมผมไปอ๋ออ๋อกดชิปไปอ๋อกดชิปวิ่งับ ก็หาที่มาเอาบ้าสีเขียวครับอล so, อล็อกไม่ได้จะเขาเราเป็นเป็นไง ขออนุญาตนะครับขอบคุณครับทำไมอ่ะพี่นี่ไงยินดีต้อนรับสู่ปรสังเคอร์จริงป่ะจริงไม่แน่ทำจากกระดาษแน่เลยใครเหรอใครเหรอไม่รู้ชื่อเลย by the level nine ranger, Scott Malkinson, who has the power of diabetes. And here, of course, is the breathtaking and lovely Princess King, the fairest maiden in all the kingdom. Don't ask why Kenny wants to be a chick. It's just how he's doing. อโอเคเข้าใจแล้วโอเคแล้วผมเข้าใจแล้วโฟลว์ออฟอ,อ,อ,อะไรเนี่ยยังไม่รู้แหละเก็บดอกไม้แม่งเลยโอเคเข้าใจแล้วครับผู้หญิงกินวะเนี่ยนะครับ วิวอไอ่ะไม่รู้หมตั้งชื่ว่าอะไรเวทเียอะไรนี่รู้เขียนเป็นมั่วๆในนี้ไอ้ชายนี่มันกากนีแล้วมันสายโจนี่ว่า นี่นอโตกใส่ผ้าคุมน่าจะดีนะฮุเล่ดีจังเลยนะที่เลือกผ่านได้ฮะอะไรให้ไปเก็บดอกไม้มาอีกแล้ว,วคุณครับผมจะซื้อของครับเราจะซื้ออะไรล่ะ ซื้อดีไหมซื้อซื้อซื้อไม่ซื้อไม่ให้เงินซื้อขนมนี <Du simple. S 2> um ่ม <Bye. S 2> be ันก <Ch microscope. S 1> ็ต้องมีขนมสิอ้าวไม่ซื้อเลยท่านเราก็ต้องซื้ออย่างที่มันบอกอะไรเนี่ยนี่มันอะไรนอะกดไอเพื่อกดอันนี้ไงนี่ไงเราก็ต้องกด

เป็นยังไงอ่ะอ่านไม่ออกเลยอย่าอย่าไดาเลยครับกดไปที่นี่ครับแล้วก็กดอ,อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็อย่างนี้ จะเอาขั้นตอนต่อไปขั้นตอนต่อไปเหรออย่างนี้ใช่ไหมสิป่าอ๋าอโอเคสิป่ากับคลิกขวามันจะทำอย่างนี้ใช่ไหมสิป่า เขสามารถจะใช้ไปพี P ได้เขาพูดไปเลตัวจ้านี้เลยโอเคครับคุณบอกอย่างนั้นผมก็จัดไปเออแพง้วยท่า จ็บแล้วอือเฮ้ยทำไมตีแรงขึ้นน่ะ เลยประสดเขาสิขอบคุที่ไปจะเกียรนะครับเข้าไปแล้วอวิคเอรี่มีแาลนกิจแล้วไม่ฮะ Nào thuyền xin được dạy truồng, discuss your dues. Hello, a member of my kingdom, class nine. Hello, a liar, taboo. Hello, hi. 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 Hello, ờ Hello, hi. Hello, อุ้ยเย็ดตุงตรงเลยอ่ะก็ก็นีาไม่ขอให้โด้ก็จบเพียงเท่านี้